โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมอยู่กับผมเองนะครับวันนี้เราจะมาเล่นเกม All Star Tower Defense นะครับโดยวันนี้เราจะมารีวิวในส่วนของตัวกีฟี7ดาวนะครับทุกคนนี่ครับซึ่งของผมก็ครบแล้วนะครับทุกคนนะครับตัวของกีฟี7ดาวนะครับทุกคนเราจะกดไปเลยนะครับผม3 2 1นะครับ นี่นะครับผมก็คือกีฟี7ดาวนะครับผมเป็นร่างสีดำนะครับผมร่างแบบร่างโหดร่างหลักนะครับผม นี่นะครับผมตัวของกีฟิชบีเบซิ่งนะครับผมเป็นธาตุมืดนั่นเองนะครับผมเลเวล1เหมือนเดิมนะครับเรามาดูเบซิ่งเหมือนกันนะครับ นี่นะครับทุกคนเฮ้ย เท่อยู่นะทุกคนนี่เป็นกีฟิชนะตัวข้างบนผมบนหัวผมมันไม่โหลดอ่ะ ขอโทษด้วยนะครับทุกคนมันไม่โหลดอ่ะมันก็เลยเห็นเป็นเทาๆหรือไม่ก็ตัวมันอาจจะเป็นนี้อยู่แล้วนะครับผม ซึ่งมันก็จะเป็นอย่างนี้นะผมสำหรับแอนิเมชันกีฟิชนะครับนี่เราจะใส่เป็นแบบโล่งๆโจ้งๆเหมือนเดิมนะผมเปล่าๆเลยนะครับขึ้นไหลก็จะเป็นประมาณนี้นะผมจะเป็นตัวกลางปีกนะครับผมตัวที่ขึ้นไหลนะครับผมจะ บวก Attack Boost นะครับผมก็คือ damage โจมตีนะครับผมอยู่ที่ 20% ถ้าเอาขึ้นไหลนะครับผมก็ไม่ได้บวกเงินอะไรนะครับผม เราจะไปรีวิวในส่วนของโหมดฝึกซ้อมเหมือนเดิมนะครับผมรอไปกันเลยครับผม โอเคครับกีฟีดก็จะเป็นประมาณนี้นะขึ้นไหลเมื่อกี้นี้มันไม่โหลดนะครับเพราะคุณไม่โหลดมันก็เลยกลางปีกเหมือนเมื่อกี้นี่นะอันนี้คือโหลดแล้วมันก็จะหุบลงนะครับผมนะ ไม่รู้เกมเป็นไรนะครับโอเคเราก็ปรับเจอประมาณนี้แล้วกันนะครับเรามาวางกีฟิตกันก่อนนะครับผมเริ่มมาก็จะตีไปวงกลมแบบนี้แล้วผมเราวางไปก่อน นะครับนี่ เฮ้ยเท่อยู่นะ โหเท่อยู่นะครับผมทุกคน เสร็จแล้วเราก็ summon มอนออกมานะครับผมเปิดเอฟเฟกต์ก่อน นะครับเรามาดูแอนิเมชันการตีครั้งแรก วิเป็นเหมือนไอ้นี่นะครับทุกคนเป็นไข่นะครับเหมือนเลือดนะครับเป็นวงกลมเลือดบีบออกมานะ ขั้นต่อไปนะครับผมจะราคาอยู่ที่500 บาทครับตี30,000ครับขั้นต่อไปราคาอยู่ที่2,500ผม damage ที่88,000นะครับระยะที่75นะครับผมขั้นต่อไป damage ที่160,000นะครับผม176,000นะครับผม นะ อุ๊ยทุกคนขั้นนี้เปลี่ยนแอนิเมชันด้วย เฮ้ย อุ๊ยเป็นเหมือนตัวที่เสกมาไม่โหลดเมื่อกี้นี้ครับนี่แล้วมันก็ อาปากครับผมคำรามนะครับแล้วก็ ระเบิดตูม นะครับ ขั้นต่อไปนะครับผมราคาที่ 4,500นะครับผมราคา damage ที่ 170,000นะครับผมขั้นต่อไปราคาอยู่ที่ 8,500นะครับผม damage ที่ 270,000นะครับผมขั้นต่อไปราคา 12,000นะครับผม damage ที่ 450,000นะครับผมระยะที่ 95นะครับผมเป็นแอนิเมชันนะครับผมเรามาดูแอนิเมชันกัน ระยะกว้างนะทุกคน หุย หุย พายุทุกคน เป็นพายุแบบ พายุสีแดงๆนะครับผมขั้นต่อไปตีไฮบริดนะครับทุกคนเรามาดูว่ามีแอนิเมชันไหม ก็น่าจะเป็นพายุเหมือนเดิมนะอ่าฮะ ต่อไปเป็นแอนิเมชันครับผมราคาที่ 250,000นะครับผมมี skill นะครับผม damage ที่1,700,000นะครับทุกคน เปลี่ยนแอนิเมชันไหม ไม่เปลี่ยนครับผมเหมือนเดิมครับผมขั้นต่อไป400,000นะครับผม50,000นะครับผมราคาที่ damage ที่3ล้านนะขั้นต่อไปราคาที่50,000 50,000ไอ้550,000นะครับผม damage อยู่ที่4ล้านขั้นต่อไป ราคาอยู่ที่750,000นะครับผม damage ที่6ล้าน5นะครับผมระยะอยู่ที่115ตันแค่นี้นะครับผมนะเรามาดูแอนิเมชันกันก่อนนะครับล่าสุดว่าเป็นยังไง รู้สึกจะหมุนนะ หมุนนะครับทุกคนมันจะเป็นพายุหมุนนะครับแล้วก็ skill ก็จะเป็นแบบนี้เรามาดู skill เหมือนกันนะครับทุกคน ปล่อย skill ปึ๊บ เกิดอะไรขึ้น ตรงกลางเหรอกลางจอไม่มีให้กดอะไรนะ วางได้รู้สึกจะวางได้ประมาณ8ตัวป่ะ วางได้8ตัวนะครับทุกคนอุ๊ยมันวางได้มากกว่า8ตัวเหรอ เฮ้ย What the fuck ทำไมกีฟีวางได้อย่างนี้อ่ะ โอ้โหผมวางทั่วแบบมัน bug เปล่าวะมันไม่น่า bug นะ เดี๋ยวก่อน shit skill อะ skill ก็ไม่เห็นมีอะไรเลยอะ เดี๋ยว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  เดี๋ยวก่อนเดี๋ยว ทำไมกีฟีดผมยืนอย่างนี้ โอ้ shit ทุกคน oh my god โอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับผมด้วยนะครับผมใครที่ชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดติดตามนะครับกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับผมอย่าลืมกดแชร์ให้ปู่ย่าตาทวดดูครับผมกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับผมนะสำหรับกีฟีตัวนี้ก็ค่อนข้างวางได้หลายตัวเลยทีเดียวแต่ผมไม่รู้วางได้กี่ตัวนะครับใครที่รู้ก็ฝากคอมเมนต์มาบอกหน่อยนะครับและใครที่รู้ว่า skill มันคืออะไรก็ฝากบอกกันด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย